มานี่ลองตรงนี้ก่อนนี่ลองด้านล่าง เสียบตรงนี้โอเค
อย่างอีกนิดหนึ่งต้องหนาอีกหน่อย
ยัง หนุนฝั่งไหนอ่ะหนุนไปฝั่งไอเจหนุนไปฝั่งไอเจดีกว่า
ฝั่งไหน
นี่มันต้องหนุนสองฝั่งเลยหนุนฝั่งนี้เหมือนกันหนุนฝั่งนี้ดีกว่า มึงเอาพับอีกชบหนึ่ง ได้ละโอเค มาต่อเลยน้องกาฟิลสอนน้องด้วย ได้ไหมอ่ะงั้นไปเติมฝั่งไหนหน่อยนึงอ่ะ เดี๋ยวจะจับพระก่อนเอา ได้ไหม ตอนนี้เราปรับกระบวนท่านะครับก็เราทำเปลี่ยนร้านเปลี่ยนหน้าร้านใหม่ปรับฮวงจุ้ยใหม่โอเค นี่ชุดนี้ยังไม่เอาครับ ทีมงานมานั่งตรงนี้ได้นะ มัน เข้าพร้อมทองอีกนานไม่ใช่เหรอ มีเก้าอี้อยู่ใช่ไหมโอเคโอเค แล้ววันนี้เราจะมีการไลฟ์เกี่ยวกับทองด้วยนะครับ เราจะทำการขายสร้อยทองนะสำหรับคนที่อยากได้สร้อยห้อยพระหลายๆองค์นะครับในราคาถูกๆเป็นทองคำนะ พระบูชาเหรอสวัสดีครับ เชิญเลยครับเป็นอะไรเอ่ย พระบูชา เหรอนะพระบูชาเหรอครับ
ปัตตานี
ปัตตานีมาจากปัตตานี
ที่ป้ารับมานะ
อ๋อไหนลองดูหน่อยจำไม่ได้หลวงปู่ทวดหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่เนี่ย
โอเคไหนบอกระวังระวังหล่นครับ
มา
มาจากปัตตานีเลยเหรอโอ้โห กี่องค์องค์เดียวสององค์อ๋อเคยจำได้ละ ที่ว่ามีพระเครื่องส่งมาด้วยเอามาด้วยไหมฮะ
เอามา
เอามาเดี๋ยวผมดูให้ อ๋อนี่ปี11อ่ะ นี่05หรือเปล่า
อันนี้014
ฮะ
05ไม่ได้เอามา
14 14นี่ ไม่ทันอาจารย์ทิมแล้วสิ ถ้า14นี่
พกมาที่ คิดว่าเอาสององค์นี้เลยเอาสององค์นี้มา
โอ้ตอนแรกมองไกลๆนึกว่า04นะเป็น14จริงๆไง14ไม่ทันอาจารย์ทิมอะ
แต่ว่าที่เขาเลยองค์นี้มาเอาเฉพาะที่พกมา
อย่างนี้ เอาอันไหนลองดูที่พกมาอ่ะไม่เป็นไรอ่ะ อย่างนี้องค์หนึ่งไม่กี่หมื่นเลยนะเนี่ย มันต้องปี0ต้องเป็น02จนถึง09พอปี10ไปแล้วนี่ถูกเลย ใช่อย่างนี้ไม่ทันเลยไม่ทันอาจารย์ทิม ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวลองดูองค์อื่นกันนะฮะมา
ไม่เอาป้าเอา
เอาแต่เพียงแต่ว่าราคามันจะไม่แพง
ไปพบสองรูปนี้มาป้าก็เอาสององค์นี้มา
<laughs> ตอนแรกมองเป็นปี04นะไม่ได้มองเป็นปี14นะครับ
ไม่ได้ แต่ว่า จะดูตรงไหนก่อน
ค่อยๆดูมันเดี๋ยวผมดูให้
พอดีมาธุระเลยมันติดมา
คุณป้านั่งก่อนก็ได้ครับนั่งก่อนแล้วค่อยๆโอเคแล้วเดี๋ยวผมช่วยดูให้แล้วนี่อะไรหล่นน้ำนะโอเคหล่นแล้วโอเค ให้ผมช่วยแกะไหม
ได้
นะผมช่วยแกะนะจะได้
นั้น ป้าก็หยิบตามที่หยิบมาได้นี่แหละ
พระเครื่องส่วนใหญ่จะไม่แท้นะ เนี่ย วันก่อนคุณป้าส่งมาปุ๊บผมไม่ได้ตอบอะไรต่อแล้วก็จำไม่ได้ด้วยว่าไลน์อันไหนแล้ว ไอ้โจ้ คอยดูหน้างานหน่อยดูคอมเมนต์หน่อย มีเก๊หมดเลยอ่ะ พระเป็นสนิมกินหมดเลย
ลองดูก็หยิบตามที่หยิบมาได้
ได้ครับ มาจากปัตตานีเลยเหรออยู่อำเภออะไรครับ
อยู่ในอำเภอเมืองนี่ค่ะ
อำเภอเมืองอยู่ใกล้กับวัดหลวงปู่ทวดไหมฮะไกลเหมือนกันนะ
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ค่ะ
ไม่ไกลเหรอ เนี่ยพวกนี้แท้ แท้แต่ไม่สวย โอ้โหแต่ละองค์ของคุณป้านี่ห้อยมาสึกหมดเลยนะ เหรียญเนี่ย ห้อยมาสึกหมดเลยนะ <coughs> อันนี้เก๊ด้วย
อันนี้เป็นหลวงปู่ทวด
เนี่ยสึกทุกองค์เลยห้อยสึกหมดเลยนะองค์นั้นเป็นรุ่นไหนครับ
อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดไม่ใช่ว่า
ไหนไม่ต้องถอดแค่ดูเฉยๆรุ่นนึง อันนี้เป็นเนื้อว่านนะ ปีไหนไม่รู้มองไม่เห็นอันนี้อาจจะต้องถอดแล้วล่ะ รบกวนหน่อยครับ ชุดพวกนี้ยังไม่ค่อยนิยมแต่ผมดูให้ว่าเนื้อว่านรุ่นไหน
ป้าบอกว่าป้าเยอะแต่ยังไม่ได้เอาออกลุงยังไม่ได้เอาออก
ทำไม อันนี้แท้นะครับแต่ไม่ใช่รุ่นวัดช้างให้ที่นิยม
ตอนนี้ก็ไม่มี
อันนี้อาจารย์เฟื่องมั้ง อาจารย์เฟื่อง
เครื่องสงสาร
หมดหรือยังครับวันนี้
เอามาแค่นี้ก่อน
เอามาแค่นี้เนาะเดี๋ยวชุดนี้โอ้โห
เดี๋ยวชุดหลักๆลุงยังไม่ได้ออกก่อน
องค์นี้เขาเล่นเป็นพินัยกรรม เขาเรียกรุ่นพินัยกรรมปี05พระหลักหมื่น ห้องนั้นเนี่ยพระสึกหมดเลยอ่ะของคุณป้าเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพระแท้นะมีเก๊ส่วนหนึ่ง องค์นี้ผมเช่า40,000แต่ถ้าเป็นปี05 06 07ผมเช่าองค์ประมาณ 5-6 หมื่น แต่รุ่นนี้ท้ายละ ส่วนองค์นี้ไม่ทันอาจารย์ทิม
เป็นอาจารย์นองใช่ไหมคะ
ไม่แต่อันนี้ออกมาช้างให้ไม่ใช่รุ่นที่เขาเล่นกันองค์นี้ผมเช่า 15,000 เป็น 55,000 ส่วนตรงนี้ผมเช่า 35,000 เป็นรุ่นพินัยกรรมปี05เป็น 80,000 เบ็ดเสร็จแล้วผมเช่า 80,000 แต่นอกนั้นอย่างเงี้ยอย่างนี้สึกหมดแล้วอะแต่ละองค์เนี่ยนี่แท้หมดเลยนะเนี่ยกลุ่มนี้แท้หมดเลยเนี่ยแท้หมดเลย แต่กลุ่มเนี้ย ฝั่งนี้เก๊ เนี่ยฝั่งนี้เก๊ อันนี้แท้
ตัวพอนั้นที่เสียค่ะ
อะไรนะครับ
ไปสอง
โอ้นี่ถ้าแท้ผมเช่าเลยองค์นี้800,000เลยองค์นี้ อันนี้ไม่แท้แน่นอน นี่ฮะตรงนี้ผมเช่าเบ็ดเสร็จ 80,000แต่ถ้าเป็นปี0ตอนแรกผมนึกว่าเป็นปี04นะถ่ายรูปมานึกว่าปี04เป็นปี14
ห้า พันไอ้องค์นี้ ปล่อยไปองค์นี้ก่อนได้ไหมคะองค์นี้ไปตั้งไว้ที่บ้านก่อน
ได้ครับอันนี้ปล่อยองค์นี้ 35,000 เนาะ อ่ะ 35,000 หนึ่งองค์องค์นี้ปล่อยไหม ปี11ถูกแล้วถูก
ปีหนึ่งนี้เท่าไหร่คะ
ผมเช่า 40,000
40,000
40,000 กับ 35,000 เป็น 75,000
หนึ่งหนึ่งนี้ อันนี้ จะก็ขอ50,000ได้ไหม
ไม่ไหว เอาอย่างนี้นะหมดเนี่ยหมดนี่เลยนะ เมื่อกี้ผมให้ 40,000 15,000 เป็น 55,000 นี่ 35,000 เป็นเท่าไหร่วะ 35,000 ก็เป็น 90,000 เนี่ยนี่ผมให้ 90,000 ใช่ไหม 40,000 15,000 15,000 35,000 เป็น 90,000 เบ็ดเสร็จแล้วผมให้คุณป้า 100,000 แล้วกันรวมหมดคุณป้ามาจากปัตตานีนะครับ
ใช่เดี๋ยวค่อยเอาปัวรอบอะไรออกมา
นะ ได้นี่บัวรอบอยู่นี่นะบัวรอบ
ไม่ไอ้นั้นไม่ใช่ของฉันให้
อ๋อโอเค
ถ้าของฉันให้ฉันยังไม่ได้ออกคน
นะทั้งหมดเบ็ดเสร็จ 100,000 นะ อ่ะให้ผมโอนหรือว่ายังไงครับ
โอน
โอนนะอ่ะ B1 B2
ไอ้นี้พระ
แท้เนี่ยแท้นี่พระละอย่างนี้แท้หมดเลยแต่โอ้โหสึกหมดเลยอ่ะ
มันตัดหูหน่อยนึงเนาะ
นี่ก็ดีแต่พระเลยไม่แพงเนี่ยแท้หมดเลย
ไอ้หมูตัดหูนี้รับได้เท่าไหร่คะ
โอ้ พระจะปล่อยด้วยแล้วสึก พระแค่แบบ 2,000 3,000 เองนะ
อ๋อ
สึกหมดเลยอะแต่ละองค์แต่มีองค์เนี้ย 7-8,000 องค์เดียว อันนี้ผมเช่าอ่ะ สี่องค์นี้ผมเช่าอีก 20,000 สึก
สี่
เป็น 120,000
2 2
อย่างอื่น <laughs> อันนี้เลี่ยนเลยอันนี้เงาแล้วเนี่ย เนี่ยแท้หมดละฮะชุดเนี่ยแท้หมด เนี่ยแท้ เนี่ยแท้เนี่ยแท้ นี่08เนาะตรงนี้120,000นะครับ เหรียญนี้ถ้าหวงเอาแค่นี้ก็พอ100,000ตอนนี้สึกหมดเลย
ถ้าไม่ตัดวนนี่หลายอยู่เนาะ120,000ไม่โค้งให้ป้าแล้วเหรอ
<laughs> สึกหมดเลยเอาแค่นี้ก็ได้ครับ100,000
เผื่อได้ ไหนเอา120,000
นอกนั้นก็
120,000
อันนี้ชุดนี้อันนี้ชุดนี้อันนี้ชุดนี้อันนี้ไม่เกี่ยว120,000จะเอาหมดเลยก็ขุนศึกหมดเลย
ด้วย ด้านหลังก็ส่งใส่รูป
ใช่ใช่ใช่ครับ นะ120,000เนาะ
ก็เหนื่อยแน่
ไม่ไหวแล้วอ่ะ พระศึกหมดเลยอ่ะ
แล้วเผื่อ
ผมช่วยเห็นว่ามาจากปัตตานีเนี่ย
นั่นแหละเผื่อได้เอาเผื่อขอบรอบลุงอะไรได้มาให้อีกเพราะขอเป็นเฉพาะคุณอย่างเดียว
ผมเพิ่มให้อีก 2,000 นะ 122,000
122,000
โอเคเนาะ
ป้าเขาเอามาแล้วนะ
แต่ตรงนี้ผมก็เช่าอ่ะตรงเนี้ยกองเนี้ย โอ้โหสึกหมดเลยอ่ะตรงนี้ผมเช่า 30,000 สร้อยไม่เกี่ยวเดี๋ยวคืนสร้อยให้
ไม่ใช่ไม่กี่บาท
ถ้า สร้อยไม่รู้สร้อยอะไรอ่ะ
ก็จะเป็นเงินให้
อ๋อสแตนเลสนะตรงนี้ผมเช่า 30,000 ถ้าป้าเอา จะได้รวมกันเป็น 152,000
152,000
ใช่อันนี้ไม่เอาตรงนี้พอละเอาแค่นี้พอ สึกหมดเลยเหลือแต่เงาหมดเลย
155,000แล้วกันนะคะ
โอเค 155,000อันนี้แถมสร้อยเลยใช่ไหมฮะ
เอาไปเลยค่ะสร้อย
สร้อยโอ้โหนี่ผมได้สร้อยมาอีกแล้วครับ <laughs> อ่ะ155,000อ่ะ ตรงนี้อ่ะหนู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  จะโกยไปเลยครับ 155,000นะ อันนี้ ตอนนี้ยังไม่มีที่จะเก็บแล้วครับวันนี้เพราะเรารื้อร้านใหม่มา อันนี้เดี๋ยวอันนี้ผม เดี๋ยวผมใส่คืนให้คุณป้าไหมหรือคุณป้าใส่เอง
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ผมใส่คืนให้นะ
ไหนก็มาแล้วครั้งแรก
นี่ก็ทองก็ขายได้นะเนี่ยนี่ทองเป็นหมื่นนะเนี่ย ถ้าคุณป้าจะขายเดี๋ยวพี่ชายผมร้านทองรับซื้อให้ อนุ
ป้าเอาของลงมาแล้วบอกว่าขายก็คือขาย
เจ้าอื่นเลยจ้ะ นี่อะไรกัน นี่ดูยังเอานี่ดูแล้วนี่ดูแล้ว
ยัง
ทองขายได้อีกเป็นหมื่นนะถ้าป้าจะขาย มา